เขาก็ใจดีบางทีให้ของกินมา
อ๋อ
บางทีก็ให้ข้าวสารมาเราไปช่วยเขา
ใช่ใช่ คนไทยสุดยอดแล้วครับพี่
โอ้หาไม่ได้แล้วหาไม่ได้
น้ำใจอ่ะสุดยอด หาไม่ได้หาไม่ได้ที่มอนนี้มีทีวีดูช่องไหนอ่ะ
มีเหมือนกัน
ดูช่องไหนครับแบบ
จริงๆตอนนี้ก็ดูช่องไทยนี่แหละเขามีจาน
ช่องไทย อ๋อจานสัญญาณเนาะ
มีอะไรครับใช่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 
บ้านผมก็ดูแต่ไทยนะ บ้านผมอ่ะ
ผมก็ชอบดูมวยไง
อ๋อใช่
ดูทุกคืนทุกวันเลย
พ่อผมก็ชอบดูมวย
โอ้พลาดไม่ได้ตอนนี้ก็วันศุกร์ก็
พลาดไม่ได้ ผมว่าต่อไปนะไอเด็กๆน่าจะพูดไทยได้
ใช่
ไม่ต้องมาแบบมาถ้ามาอยู่ไทยปุ๊บนี่ไม่ต้องเรียนแล้ว
แล้วเราก็ชอบ
จะพูดไทยได้
ดูเป็นก็เขาก็รักเรานะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเราอยู่เป็นเราไม่ดื้อเราไม่สร้างความวุ่นวายเนาะ
ใช่ เราไม่ดื้อ ใช่ใช่ใช่
ผมบอกคนลาวนะบอกเพื่อนๆคนลาวว่าอยู่ไทยห้ามดื้อห้ามอย่าทำแบบวุ่นวาย
ครับใช่ถูก
พอเรามาอยู่อาศัยเนาะ
ใช่ถูกต้องแล้ว
ถ้าเราแบบ ทำความวุ่นวายเนี่ยเขาไม่ให้อยู่เนี่ยเราก็จบเลยนะ
ก็อยู่ อยู่เช้าก็เราก็พวกเพื่อนๆเยอะนะเราก็
มีเพื่อนไหมครับมีเพื่อนกัมพูชาไหม
เยอะมากทำก่อสร้างในสงคราม
อ๋อไม่
เราไปหากันก็เยอะ
อ๋อพี่ทำก่อสร้างเนาะเพื่อนเพื่อนกัมพูชา
ก็ ส่วนมากก็กัมพูชานี่ ชอบก่อสร้างมากกว่านะเขาไม่ค่อยนั่น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อย่างคนลาวเนี่ยไม่ค่อยมีก่อสร้าง
ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมี
ใช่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  ขายของเนี่ยคนลาวเยอะใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็ก่อสร้างก็ดีนะเพราะว่าได้ถ้าเราทำเป็นเราก็ไปกลับบ้านเราเราก็ไปทำก่อสร้างเนี่ยได้
และ ใช่ครับเขาชอบคนละสไตล์กันนะมันไม่เหมือนกันนะเอออย่างกับ
ใช่ ใช่ใช่ครับแต่ว่าพูดไทยเก่งนะเนี่ย <laughs> พูดไทยเก่งนะเนี่ย
มันโยมานานเหมือนกัน
ไม่ภาษาถ้าเป็นภาษาลาวบ้านผมเนี่ยพวกผมเนี่ยภาษาไทยภาษาลาวใกล้เคียงกันไงแต่พวกพี่อ่ะ
ใช่ใช่ยิ่งไปง่าย
แต่พวกพี่คนละอย่างไงแต่พูดได้เก่งนะ
ใช่ ลาวก็เหมือนกันเลยภาษานี่เหมือนกับพี่น้องกันเลยมันเขาพูดเข้าใจกัน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อย่างพวกหมอนนี่ก็คนละภาษา
ใช่แต่ว่าเก่งพูดได้
แล้วก็เออมันก็เหมือนก็เข้าหมด
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับผมวันนี้เฮาก็อยู่ที่ LTC มาเจอนี่พี่น้องคนมอญพี่คนมอญนี่เพิ่นมาทำงานใน CDC พี่ทำงานในนี้กี่ปีแล้วนะครับ
อ๋อ2 ปีกว่าๆแล้วจะ3 ปีแล้ว
อ๋อเป็นคนมอญใช่ไหมครับ อ๋อเป็นคนมอญพี่น้อง มาทำงานอยู่นี่ ได้2 ปีกว่าๆแล้วเพิ่นนะดีกว่าอยู่บ้านเราเนาะ
ครับผม แล้วก็ตอนที่โควิดก็มันเราก็ตกงานด้วยงานไม่ค่อยดีเลย
อยู่บ้านเรา อ๋อ ช่วงโควิดพี่อยู่ไหนครับ
ก่อสร้างนู่นสระบุรีนู่น
สระบุรีช่วงโควิดใช่ไหมพี่กลับบ้านไหม
กลับไม่ได้
กลับไม่ได้
เขาบังคับไม่ให้กลับไง
แล้วอยู่ยังไง
มันก็อยู่ในก่อสร้างนั่นแหละเขาอบรมก็ข้าวมาแจกอะไรมาแจกก็กินกัน
อ๋อ คนไทยเอามาแจกข้าวใช่ไหมแต่ว่าผมว่าคนไทยใจดีนะ
ครับใช่ใช่ใช่ก่อสร้าง มันก็ถ้าพูดไปก็ส่วนมากก็
ใจดีนะ
ใจดีใช่ใช่
เพราะผมก็เคยเจอแบบหลายหลายที่
ครับใช่ใช่
แล้วก็ให้โอกาสเนาะให้
เราก็ ครับใช่ใช่ก็ให้
โอกาสต่างด้าวแบบ
คนจน
ใช่
อะไรเนี่ยเขาก็ช่วยเลยถ้าเราอยู่เป็นก็เขาก็รักเรานะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเราอยู่เป็นเราไม่ดื้อเราไม่สร้างความวุ่นวายเนาะ
ใช่ เราไม่ดื้อ ใช่ใช่ใช่
อย่าทำแบบวุ่นวาย
ครับใช่ถูก
พอเรามาอยู่อาศัยเนาะ
ใช่ถูกต้องแล้ว
ถ้าเราแบบ ทำความวุ่นวายเนี่ยเขาไม่ให้อยู่เนี่ยเราก็จบเลยนะ
ก็อยู่ เมืองไทยแล้วตอนนี้ก็ไอ้พวกกัมพูชาก็เขาก็
ใช่
พวกเพื่อนๆเยอะนะ
มีเพื่อนไหมครับ มีเพื่อนกัมพูชาไหม
ทำก่อสร้าง
อ๋อ
ผมไปหากันก็เยอะ
อ๋อ พี่ทำก่อสร้างเนาะ เพื่อนกัมพูชา
ส่วนมากก็กัมพูชานี่ชอบก่อสร้างมากกว่านะ เขาไม่ค่อย
ใช่ ใช่ ใช่
อย่างคนลาวนี่ไม่ค่อยมีก่อสร้าง
ไม่ค่อยมีครับ
ใช่ ใช่
ไม่ค่อยมี
ขายของนี่คนลาวเยอะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าก่อสร้างก็ดีนะ เพราะว่าได้ ถ้าเราทำเป็นเราก็ไปกลับบ้านเรา เราก็ไปทำก่อสร้าง
ใช่ครับ ได้ เขาชอบคนละสไตล์กันนะ มันไม่เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าพูดไทยเก่งนะเนี่ย
มันอยู่มานาน
พูดไทยเก่งนะเนี่ย ไม่ ภาษา ถ้าเป็นภาษาลาวบ้านผมเนี่ย พวกผมเนี่ยภาษาไทยภาษาลาวใกล้เคียงกันไงแต่พวกพี่อะ
ใช่ ยิ่งไปง่าย
แต่พวกพี่คนละอย่างไง ใช่ แต่พูดได้เก่งนะ
ลาวก็เหมือนกันนะ ใช่ ภาษานี่เหมือนกับพี่น้องกันเนี่ย
ใช่ ใช่
พูดเข้าใจกัน
ใช่ครับ
อย่างพวกมอญนี่ก็คนละภาษา
ใช่ แต่ว่าเก่ง พูดได้
ก็
มาอยู่ใหม่ๆ นี่พูดยากไหมพี่
โอ้ย ไม่ได้เลย เขาว่าอะไรก็ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียวใช่ไหม ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ อ๋อ
ใหม่ๆ เนี่ยทำกรรมกร 80 บาทเอง
แล้วที่มอญนี่มีทีวีดูช่องไหนอะ
นี่เหมือนกัน
ดูช่องไหนครับ แบบ
จริงๆ อะ ในประเทศพม่าแต่ก่อนนู่นนะเขาไม่เปิดนะ ก็ดูแต่ช่องพม่าอย่างเดียวได้อะ
แล้วตอนนี้อะครับ
ตอนนี้ก็ดูช่องไทยนี่แหละ
ช่องไทย
มีจาน
อ๋อ จานสัญญาณเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
บ้านผมก็ดูแต่ไทยนะ บ้านผมอะ
ชอบดูมวยไง
อ๋อ ใช่
ทุกคืนทุกวัน
พ่อผมก็ชอบดูมวย
โอ้ พลาดไม่ได้ตอนนี้ก็วันศุกร์ก็
พลาดไม่ได้ ผมว่าต่อไปนะ ไอเด็กๆ น่าจะพูดไทยได้
ใช่
ไม่ต้องมาแบบ ถ้ามาอยู่ไทยปุ๊บนี่ไม่ต้องเรียนแล้ว
แล้วเราก็
แล้วเพื่อนคนเขมรเขากลับบ้านไหมพี่
ก็กลับกันหมดแล้วครับ
แล้วเพื่อนที่พี่รู้จักใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ทำไมเขาถึงกลับ
สัญญาณติดต่อไม่ได้
ทำไมเขาถึงกลับอ่ะ
อย่างนี้เหมือนกันนั่นแหละ
เขาบอกพี่ไหม
เขาก็เหมือนกับตกใจนะ คนนู้นพูด คนนี้พูดอ่ะ จริงๆ อ่ะ อายกันจริงๆ
ตกใจเนอะ
อะ มัน
ไม่มีอะไร
ไม่ถึงระดับนั้นหรอก
ใช่ ใช่ ไม่มีอะไร ใช่ ใช่ ไม่มีอะไร ผมเห็นคนในเขมรกลับบ้านเยอะไง แต่ว่า
ก่อสร้างว่า ถ้าเขาบอกอย่างนี้ เพื่อนที่โทรมาหาเนี่ย ถ้าไม่กลับไม่ได้
อ๋อ ผู้นำ
เขาก็บังคับ
ผู้นำเขาบังคับเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่พูดถึงผมเห็นใจนะ คนดีๆ อ่ะ
ใช่
คนดีๆ อ่ะ ถ้าเรากลับไปเราไม่มีงานทำใช่ไหม
แน่นอน
พอไม่มีงานทำแล้วจะเอาอะไรกินอ่ะ ลูกเมีย ครอบครัว
นั่นแหละ เป็นโจร
อันนี้เฉพาะคนดีๆ นะ แต่คนไม่ดีก็กลับไป ใช่ไหมล่ะ
คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยกลับไปบ้านก็หางานไม่ได้ก็
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเจอเพื่อนไม่ดีก็ไปทางไม่ดีมันก็ไปกันทั่วมั่วเลย
นั่นแหละ ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเราอยู่เราก็ต้องทำตัวให้ดี
ใช่ครับ
อยู่ให้คนไทยรักเนาะ
โอ้ อยู่เมืองไทยเนี่ย ถ้าเราทำงานจริงๆ แล้วไม่อดหรอก
ไม่อด
โอ้โห
เนี่ยคนบ้านผมนะ เขาได้บ้าน ได้รถ ได้ที่นะ
ผมก็
ได้ทอง
มีหมดเลย
เขามาหาเงินอยู่ไทย
อยู่เมืองไทยเนี่ย
ใช่ ก็มี มาหาเงินอยู่ไทย
แต่ก่อนเมื่อมอไซค์ซื้อไม่ไหว มอไซค์ก็ซื้อ บ้านก็ซื้อที่ก็ซื้อ
ใช่ ใช่ หาเงินอยู่ที่ไทยใช่ไหม
ใช่ อ๋อ เราก็ส่งไปทีละนิดทีละน้อย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ บ้านผมเหมือนกัน
ใช่
แต่พูดถึงประเทศไทยนี่ให้โอกาส
โอ้
เยอะ
สุดยอดมาก
ใช่ ให้โอกาสคนลาว พม่า มอญ กะเหรี่ยง
เขารักกันหมดเลยนะ เขาไม่เกลียดหรอก บางทีมันบางคนเนี่ย
บางคนครับ ใช่ บางคน บางคน คนไทย
คนดีมันเยอะกว่า
ใช่ คนดีเยอะกว่า เพียงแต่ว่าคนไม่ดีทำเสียหมด ทำคนดีเสียหมด
นั่นแหละ
ใช่ไหม
พม่าเหมือนกันนะ พม่าเหมือนกัน บางที
ใช่ครับ
คนที่ทำไม่ดีอะมีแค่
มีครับ มี
100 ก็มีแค่ประมาณ 10 กว่าคนก็เริ่มลงๆ
ใช่
ไปกัน
คนเราเหมือนกัน
ใช่
วันนั้นดูไหมข่าวอะ ที่ไปขโมยไอ้เงินนายจ้างอะ ดูดิ เสียหมดเลย แล้วเราคนแบบเราไม่เคยคิดแบบนั้น ไม่เคยทำแบบนั้น เราก็เสียหมดไง
ก็พลาดไปนะ
ใช่ ใช่ มันก็ดูแบบ เออ เป็นคนลาวนะ มันก็ดูภาพรวมไง
บางทีก็เขาไม่ใช่คนไม่ดีนะ
ใช่
บางทีก็เห็นแล้วก็เหมือนก็ใจมันเปลี่ยนไปมันก็มืดๆ
ใช่
ไปทางนั้นน่ะ จริงๆ อะ สายเขาอะมันไม่ค่อยมีอย่างนั้นหรอก
ใช่ ใช่
คนอะนะ
ครับ
ถ้าเจอบ่อยอะไรบ่อยนี่มันใจมัน
ครับ
เห็นเงินบ่อยนี่คนมันต้องระวังด้วย
แต่ว่าเราต้องห้ามใจ
ใช่
ถ้าไม่ใช่ของเราอย่าไปเอา
นั่นแหละ เราก็ต้องห้ามใจ ใช่ ใช่
เราต้องมาหาด้วยตนเอง
ใช่ เราก็ต้องสู้ต่อไป
ใช่ ใช่ ต้องสู้พี่ สู้ๆ
มีมือมีขาก็ทำ
ใช่ เรามีครบมาเนาะ
ใช่ ใช่ แม่ ออกมาจากแม่มีครบคน
ใช่ ครบ 32 หาเอา ไม่ต้องแบบมือสั้นมือยาวไปเอาของนายจ้างเลย มันไม่ดีเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
นั้น
ก็เหมือนกัน บางทีก็
ใช่
เราก็งานเราก็ไม่ค่อยมีวันหยุด เขาบอกทำไมไม่พูดมั่งอะไรมั่ง โอ้ คนอื่นอยู่ได้เราก็อยู่ไปเถอะ
ใช่ ใช่ ทำๆ ไป
เราอย่าเกาะ
ใช่ ใช่
เกาะเล่นเกาะอะไร
ใช่ ใช่
เราเหมือนกัน เห็นเขาอยู่มาก่อนเขาก็อยู่ได้ เราก็ไม่ต้องมานี่อะไร
เรามีงานทำก็ดีแล้วพี่
ใช่ ใช่
ใช่เนาะ
ใช่ ใช่
ถ้ากลับบ้านเราไปไม่มีงานทำเราก็อดนะ
ตอนโควิดนู่นน่ะ แล้วชีวิตอะ ต้องจริงๆ อะมันต้องรอกินอะ ไม่มีงานไง
ไม่มีงาน
ไปไหนก็ไปไม่ได้ เขาก็กลัวเรา เราก็กลัว
ใช่ ช่วงโควิดอะ ผมกลับบ้าน ผมทำงานตรงนี้แหละ แล้วผมกลับบ้าน
อ๋อ ดี
กลับบ้านไปแล้ว พอนี้กลับบ้านไปแล้ว มีลูก
อ๋อ
มีลูกแล้วไม่มีตังค์ทีนี้ <laughs> ก็ต้องกลับเข้ามาไทยอีก ใช่ไหม ลำบากมากเลยนะพี่ ลำบากมากครับ
สู้ไปสู้
ใช่ ใช่ ลำบากมาก ไม่มีตังค์อะ
ยิ่งมีครอบครัวแล้วยิ่งต้องสู้
ใช่ แล้วขอโทษครับ พี่มีลูกยัง
โอ้
มีกี่คนแล้ว
สามคนแล้วครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่นี่คนหนึ่ง
เอามาอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ดี ดี ดี
แล้วผู้หญิง
อ๋อ ดี ดี
อยู่บ้านสองคน
อ๋อ
13 คน 13 ปีคนหนึ่ง
ที่บ้านทำนาไหม
ทำ ทำ
อ๋อ เหมือนกันเลย บ้านผมก็ทำนา
ทำสวน
ทำสวน
นั่นเราก็อยู่
ใช่ คล้ายๆ กันแหละเราอะ
ครับ
ใช่ คล้ายๆ กัน
จังหวัด
ใช่
เราไม่ได้
อยู่ในเมือง
ตัวเมืองยางกุ้ง มัณฑะเลย์ เนปิดอว์ ไม่ใช่ตัวเมืองอย่างนั้น
ครับ
เราไปอยู่เหมือนกับต่างจังหวัด เราอยู่ ต้องเข้าตัวเมือง ไม่ต้องนั่งรถครึ่งหนึ่งอะจะถึงตัวเมือง
ของผมประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงเมือง
อ๋อ อยู่ใกล้
ไม่ อยู่ใกล้เมือง ไม่ได้อยู่ไกลเมือง
ดี พวกพี่นี่ขับรถไปนู่น 5-6 ชั่วโมง
อ๋อ มันยังว่าสมัยนี้มันอะไรก็ใช้เงินไปหมดเนาะ
ถูกต้องครับ
ถ้าไม่ใช้เงินนี้ก็คงจะดีนะ <laughs> อยู่บ้านนอกหากินตามธรรมชาติเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
เหมือนแบบสมัยพ่อแม่เราอะ แต่ว่ามัน
เมืองไทยเนี่ย ถ้าเราทำงานจริงๆ ไม่อดหรอก
ใช่ ใช่ อยู่เมืองไทยมันมีงานทำ ถ้าเราขยันนะ
โอ้ นี่ก็เลิกบ่าย 3 โมงก็ไปต่ออีก
เอาไปทำต่อเหรอครับ
โอ้ ทำไม่ทันต่อ
แล้วทำตรงนี้กี่โมงตอนเช้า
6 โมงเข้า 6 โมงเลิกบ่าย 3
อ๋อ ก็ดีนะ
แล้วก็เราก็ไปรับจ็อบ
อ๋อ
เดินออกกำลังกายนี่ก็ตัดต้นไม้
อ๋อ รับจ็อบด้วย โอ้ สุดยอด โอ้ ขยัน ขยันครับ
ต้องไป ถ้าไม่ไปก็ลูกมัน
ใช่ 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 แรงงานมันก็ไม่ได้หนักอะไรเนาะ
ใช่
งานสบายๆ แบบไม่ได้หนักอะไรมากมาย
เขาก็ใจดี บางทีให้ของกินมา บางทีก็ให้ข้าวสารมา เรา
ใช่ ใช่ คนไทยสุดยอดแล้วครับพี่
โอ้
น้ำใจอ่ะ สุดยอด หาไม่ได้ หาไม่ได้ โอ้ สุดยอด บอกว่าคนไทยอ่ะ สุดยอดเนาะ ນ້ຳໃຈຄົນໄທຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຈາກປາກຄົນທີ່ມາໃຊ້ແຮງງານຄືກັນກັບເຮົາເນາະ. ເຮົາກໍມາຄົນໜຶ່ງທີ່ມາໃຊ້ແຮງງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍດີມາເຫັນພີ່ເພິ່ນນີ້ ມາໃຊ້ແຮງງານ ມາຫາເງິນຢູ່ໄທເນາະ. ທຸກຊີວິດກໍດີ້ນລົນເນາະ ເພື່ອຄວາມຢູ່ລອດໃນຍຸກສະໄໝນີ້ ບໍ່ວ່າເຈົ້າວ່າຂ້ອຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຄົນໄທ ປະເທດໄທເອງກໍໃຫ້ໂອກາດຄົນຫຼາຍໆຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຄົນລາວ ພະມ້າ ຂະເໝນ ຄົນມອນ ກະຫຼ່ຽງ ຄົນລາວເນາະ ທີ່ຄົນໄທໃຫ້ໂອກາດເຂົ້າມາທຳງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທ ມີໂອກາດເຂົ້າມາ ເພິ່ນກໍບອກວ່າ ອ້າຍ ເອີຍ ພີ່ເພິ່ນບອກວ່າ ມີໂອກາດເຂົ້າມາຫາກໍຢູ່ໃຫ້ເປັນເນາະ ຖືວ່າສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ມີຄວາມຄິດແບບຊີ້ຖືວ່າສຸດຍອດເນາະ. ເຮົາມາຢູ່ບ້ານເມືອງຄົນອື່ນ ເຮົາແບບວ່າຢູ່ໃຫ້ເປັນ ເຮົາພະຍາຍາມແບບວ່າທຳຕົວໃຫ້ດີເນາະ ຖືວ່າຄວາມຄິດຂອງພີ່ເພິ່ນນີ້ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືວ່າແຫຼະ ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ຄວາມຄິດກະເພິ່ງມີລູກມີຫຍັງແລ້ວນະ ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ ຄວາມຄິດກະແນ່ນອນແຫຼະ ຄວາມຄິດກະຕ້ອງເປັນຜູ້ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຫຼາຍຄົນແບບວ່າຄົນກະຫຼ່ຽງ ຫຼືວ່າພະມ້າ ເຂົາເຈົ້າຊິຂະຫຍັນພີ່ນ້ອງເນາະ ເວລາແບບວ່າແລ້ວຈາກງານຈາກຫຍັງ ເຂົາເຈົ້າກະຊິໄປຮັບຈອບແບບຊີ້ນະ ເງິນພິເສດຫຍັງແບບຊີ້ເນາະ. ອັນນີ້ພີ່ເພິ່ນບອກວ່າເວລາໄປຮັບຈອບກະມີແບບຄົນໄທເຈົ້ານາຍແບບວ່າຫົວໜ້າເອົານັ້ນເອົານີ້ໃຫ້ເພິ່ນນະ. ແນ່ນອນພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດຢູ່ແລ້ວນ້ຳໃຈຄົນໄທເນາະ. ເຮົາຄົນໜຶ່ງແຫຼະ ເຮົານັບຖືນ້ຳໃຈຄົນໄທເນາະ. ອັນນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ອວຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຂ້າງ ບໍ່ໄດ້ອວຍ ນີ້ຄືຄວາມເປັນຈິງ ຄົນໄທນີ້ນ້ຳໃຈນີ້ສຸດຍອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍເຮົາກໍຊິໄດ້ປິດຄລິບແລ້ວເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຊີວິດມາຂາຍແຮງຢູ່ທີ່ປະເທດໄທ ພີ່ນ້ອງກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ ສຳລັບຄົນທີ່ມາສູ້ງານພີ່ນ້ອງ ມາຫາເງິນເນາະ ເປັນຄົນດີ ຢ່າສ້າງຄວາມວຸ່ນວາຍໃຫ້ປະເທດໄທກໍພໍເນາະ. ຕັ້ງໃຈທຳງານຫາເງິນຢູ່ແບບຂອງເຮົາ ຢູ່ໃນກອບໃນເກນ ຢູ່ໃຫ້ຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍປະເທດໄທເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບຄລິບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.